Amarin Tiwi.
อาหารมากมายหลากหลายที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ครับ มีทั้งพิซซ่า ซูชิ ขนมจีน สปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ ซีซ่าสลัด ซี่โครงย่าง กุ้งเผาก็มีนะครับ ดูน่ากินน่าทานไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษมากไปกว่าความน่ากินและหน้าตาที่ดูดีแล้วนะครับ ก็คืออาหารทุกจานพนักงานทุกคนล้วนเป็นฝีมือของพี่น้องผู้ต้องขังจากเรือนจำกลางบางขวาง ที่เขามาทำงานร่วมกันในร้านอาหารที่ชื่อว่า Cook and Coff ครับ มาร่วมสัมผัสรสชาติของอาหารแห่งโอกาสมื้อนี้ได้ในรายการอาหารนำทางวันนี้ครับ โอ้โหพี่ผมเห็นมีมีชื่อเมนูแปลกๆด้วยนะพี่ เปรี้ยวแดนห้า
ลบลบ
อะไรนะ dark แดนสิบ
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะพี่ อันนี้คืออะไรครับ
เปรี้ยวแดนห้านะคะเออแดนห้าก็เป็นแดนโทษสูงแล้วเป็นแดนวัยรุ่นค่ะ
อ๋ออ๋อแต่ละแดนก็จะเป็นเอ่อผู้ต้องขังแต่ละประเภทไป
เราก็เลยตั้งเมนูขึ้นมา ใช่ค่ะ
แดนห้านี่คืออะไรวัยรุ่นโทษสูง
วัยรุ่นโทษสูงค่ะ
แล้วมาเป็นเปรี้ยวได้ยังไงพี่
ใช่ค่ะมันก็เปรี้ยวอมหวานนะคะ
อ๋อครับ
วัยรุ่นก็ต้องวัยจี๊ดจ๊าดหน่อยนึงค่ะ
ครับผมอืมแล้วจริงๆออกมาเป็นเมนูอะไรครับ
เมนูพลันพันโซดามะนาวค่ะ
อ๋อเหมือนน้ำพันโซดา
ค่ะแต่ว่า
แต่ว่าตั้งชื่อให้เก๋ๆว่าเปรี้ยวแดนห้า
ค่ะ
แล้วถ้า dark แดนสิบอ่ะพี่
ดาร์กแดนสิบก็เป็นโดเป็นแดนโทษวินัยอะค่ะคือกรณีที่ผู้ต้องขังอะทำผิดวินัย
ครับ ครับ
เราก็จะมาฝึกฝึกจากการเข้มข้น คืออาจจะวินัยเข้มข้นแล้วก็ผ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็กลายเป็นหวานก็เป็นโกโก้แล้วก็
ครับ อ๋อแดนสิบนี่คือเหมือนแบบเป็น
top ด้วยกาแฟค่ะ
โอ้โห concept นี่ได้เลยนะพี่ผมผมอยากลองลองชิมได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่างั้นงั้นผม ผมสั่งขอลอง dark แดนสิบแก้วหนึ่งนะครับแล้วก็เปรี้ยวแดนห้าอีกแก้วหนึ่งครับ อ่า
อันนี้ก็จะเป็น
ตู้แช่ขนมเค้กน่ากินมาก
จะเป็นเบเกอรี่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้เรา
นี่ฝีมือใครครับ
ฝีมือน้องๆข้างในค่ะน้องๆจากแดนสิบหกค่ะ
ครับ แต่ว่าไม่ได้ทำตรงร้านนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ เราทำส่งออกมา
อ๋อจะทำอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงเรือนจำแล้วก็ส่งออกมา
ค่ะ เราพยายามสนับสนุนให้ทุกคนมีส่วนร่วม
ครับ
แล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่น ในการที่ว่าเขาได้ฝึกวิชาชีพประกอบอาหาร
ครับ อ๋อ
แล้วเขาคือเขาออกประกอบออกมาแล้ว แล้วมีคนรับประทานเป็นที่นิยม
ครับ
เวลาเขาออกไปข้างนอกอ่ะ
ครับ
มันก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเขาอะค่ะ
อ๋อ ได้ครับ โอเคมาแล้วโอ้โหซุ้มนี้ขายพิซซ่า
ใช่แล้ว
นี่ชื่อร้านนะครับ The Cook Pizza เรือนจำบางขวาง
ค่ะ The Cook Pizza ค่ะ
พิซซ่าสไตล์นาโปลีสูตรคุกบางขวาง
ใช่ค่ะ
ขอแอบมองเมนูก่อนนะ เมนูฮาวายเอียนครับพี่สมสุขเบคอนลาบหมู
ค่ะ
เบคอนไส้กรอกโอ้โหนี่ไปไงมาไงครับเปิดร้านพิซซ่า
ค่ะ อ๋อ เราเริ่มจากเรามีจิตอาสานะคะ
ครับ
มาช่วยสอนแล้วประกอบกับว่าผู้ต้องขังอะบางส่วนก็พอมีความรู้
ครับ อ๋อครับ
เราก็มาบวกผนวกกันนะคะ
ครับอืมเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่เลยไหมครับสูตรที่คิดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
พ่อครัวนี่เป็นใครมาจากไหนครับ
ก็เป็นน้องๆจากข้างใน
เป็น มาฝึกกันที่นี่เหมือนกัน
มาฝึกกันที่นี่เลยค่ะ
อ๋อ หน้าไหนขายดีสุดครับผมอะไรนะฮาวายเอียนนะครับโอ้นี่ฮาวายเอียนมาอันดับหนึ่งนี่ลาบหมูไม่ขายดีครับ ขายดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าไม่เคยเห็นพิซซ่าหน้าลาบหมูมาก่อนเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวว่าจะลองดูซะหน่อย
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ๋อ ครับผม นี่ต่อจากร้านพิซซ่ามามีอีกหนึ่งร้าน
ค่ะก็เป็นเป็นซุ้มอาหารค่ะเป็นขายอาหารนะคะ
ร้านนี้ขายอะไรพี่ ครับผม โอ้โหผมเห็นมุมตรงนั้นเหมือนอาหารเช้าเลยครับ
ใช่ค่ะ มีไข่กระทะมีขนมปังปิ้งค่ะ
อ๋อ โอ้โหคือเปิดตั้งแต่กี่โมงเนี่ยพี่
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ
เจ็ดโมงเช้านะครับ
ค่ะ
ก็มีอาหารเช้าคือไข่กระทะกับขนมปังปิ้งต่างๆ
ค่ะต้องมาลองนะคะ
ส่วนมุมนี้นี่กำลังคนเยอะแยะมากมายนี่เป็นอาหารอะไรนะครับพี่
มุมอาหารจานเดียวอาหารอาหารชุดค่ะ
เมนูไหนที่มาร้านนี้แล้วพลาดไม่ได้พี่
ก็มีเมนูเมนูซี่โครงค่ะ
ซี่โครง
ค่ะ
อ๋อถ้าแนวไทย
แล้วก็คาโบนาร่า
ครับผม
สลัดซีซ่า
ครับ
น้ำยาปูค่ะ
โอ้โหหลายอย่างเลยนะพี่
ค่ะ
โอเค ผม
พิซซ่าค่ะ
พิซซ่าด้วย
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ
<laughs> ใครแบบว่าอยากมาวันเดียวแล้วกินให้ครบนี่ต้องชวนเพื่อนมาด้วยนะครับ นี่นั่งริมน้ำใต้ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมครับ โอ้ขอบคุณนะครับ มาแล้วพิซซ่าฮาวายเอียนครับโอ้โหน่ากินมาก
ใช่
มาแล้วโอ้น่ากินมาก
เป็นเมนูที่ขายดีของร้านนี้ค่ะ
มาเสิร์ฟไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะมาอีกนะครับ ทุกอย่างที่เราเห็นนี่ก็คือปรุง และจัดจานทุกอย่างทำโดยพี่ๆน้องๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในเรือนจำบางขวางหมดเลยอ๋อแล้วบรรยากาศก็คือจะมีวงดนตรีคลอคลอด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นนักดนตรีก็เป็น พี่น้อง
ค่ะ จากข้างในค่ะ
ใน
ออก
ผู้ต้องขังของเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อ๋อก็คืออยู่ข้างนอกก็อาจจะเป็นนักดนตรีมาก่อน
ใช่ค่ะแล้วว่าบางส่วนเขาก็ฝึก
อ๋อ ครับ
ฝึกในนี้ คือว่าเขาอะค้นหาตัวเองเจออะค่ะ
ครับผมอ๋อก็คือไม่ได้มีแค่ส่วนของอาหารเครื่องดื่มเท่านั้นใครมีความสามารถอะไรถ้าเราส่งเสริมได้เราพัฒนาได้เราก็ให้โอกาสเขาเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนผมเป็นผู้บัญชาการอยู่ที่เรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
มันมีอัตราการกระทำผิดซ้ำของผู้ต้องขังเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกรมราชทัณฑ์นะครับ
ครับ
เราก็เลย ไปดูว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เรียกผู้ต้องขังเก่าที่พ้นโทษไป
ครับ
แล้วก็เข้ามาใหม่เขาก็บอกว่าออกไปเนี่ยหนึ่งก็คือการยอมรับ
อืม
มันไม่ค่อยดีนักสองก็คือกลับไปก็สู่ในสภาพเดิมๆ
ครับ
สามก็คือกลับไปก็ ไม่มีงานทำวันนั้นมันมีแรงบันดาลใจอีกเรื่องหนึ่งคือท่านปลัดกระทรวงท่านวิสิตเนี่ยท่านไปที่เรือนจำท่านบอกเฮ้ยคุณจะทำยังไงผู้ต้องขังคุณเนี่ยมีรายได้คนละแปดเก้าบาทเอง ออกไปก็กลับเข้ามาอีก
อืม
ผมก็บอกว่าผมผมผมน่าจะทำร้านกาแฟท่านก็บอกอ่ะลองทำให้ดู
ครับ
ผมก็ไปเปิดร้านกาแฟที่ เรือนจำเก่า
ครับ
นะครับแล้วเราก็ตั้งชื่อก็คิดชื่ออยู่ตั้งนานแล้วก็ตั้งชื่ออะไรดี ก็เลยบอกมันคือคุกเก่าอ่ะก็ตั้งชื่อว่าคุก
อืม อืม
ส่วน Coff อ่ะเราขายกาแฟเราก็เรียกมัน
อืม
Coffee ก็เป็น Cook and Coff
อืม ครับ
พอมาที่บางขวางเนี่ยครับก็ด้วยความที่มันเป็นเรือนจำโทษสูงแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือคนที่อยู่ในบางขวางเนี่ยอยู่กันนานมากแล้วผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยขาดการติดต่อกับครอบครัว
ครับ
ขาดการติดต่อกับสังคมช่องทางสื่อสารที่ได้ก็คือคุยกับเจ้าหน้าที่บ้างอย่างอื่นเนี่ยน่าจะไม่มีแต่เขาไม่ได้อยู่กับเราจนวันสุดท้ายเขามีวันออกเราก็เริ่มแยกคนว่าอะไรที่เป็นเรื่องของอาชญากรรมอาชีพ
อืม
อาชญากรอาชีพอะไรที่ควรจะให้โอกาสได้บ้าง
ครับ
อะไรที่หลงผิดเราก็คัดคนพวกนี้ออกมาแล้วก็บอกว่ามาช่วยกันทำที่สำคัญจริงๆไม่ใช่หน้าร้านไม่ใช่วิวไม่ใช่บรรยากาศแต่ที่สำคัญคือ back office
อืม
คือผู้ต้องขังอีกหลายๆคนนะครับ
ครับ
ที่เป็นผู้สนับสนุน
ครับ
น้องๆที่ออกมาที่นี่ เรามีเชฟอะฮะเขาเคยทำงานอยู่ที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งดีๆมากๆเขาทำอาหารได้แต่เขายังเหลือโทษอีกประมาณยี่สิบห้าปี
อ๋อ อืม ครับ โอ้โฮ
เขาออกมาไม่ได้แต่เขาสามารถส่งอาหารออกมาได้
อืม ส่วนนี้ทำอะไรครับพี่
ตรงจุดนี้นะฮะจะเป็นครัวที่เราปรุงอาหารเพื่อป้อนให้กับร้าน
ครับ
Cook and Coff ตรงข้างนอกนะครับโดยที่
อ๋อ ครับผม
กลุ่มผู้ต้องขังตรงนี้เราจะมีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด คน
ครับผม
นะครับ จะเป็นผู้ต้องขังที่เราคัดเลือกจากผู้ที่มีประสบการณ์ในการเป็น
ครับ
เชฟในการทำอาหาร เช่นบางคนเนี่ยก็เป็นเชฟของโรงแรมชื่อดังมาก่อนนะพี่
โอ้ อ๋อต้องคัดแบบเหมือนสมัครงาน
ประมาณคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
ประมาณอย่างนั้นเลยเหรอครับ
แต่ว่าจากประสบการณ์เดียวไม่พอต้องดูจากเรื่องความประพฤติกำหนดโทษเขาด้วย
อ๋อ ส่วนใหญ่ถนัดอาหารอะไรพี่
อ่าเป็นอาหารยุโรป
อ๋ออยู่ครัวยุโรปอะไรอย่างนี้เลยเหรอครับอ๋อ
ครับผม ใช่ครับอยู่หน้าครัวยุโรปเลยครับ
<laughs> นี่เป็นคนคิดสูตรให้ร้าน Cook and Coff เลยไหมครับพวก
ใช่ครับคิดสูตรเองใช่ครับคิดสูตรเองหมดเลยครับ
เหรอ โอ้ พวกคาโบนาร่าพวกอะไรอาหารฝรั่งอะนะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเอาสูตรที่เราเคยมีวิชาอยู่แล้วนี่แหละมาได้ได้แบ่งปันแล้วแบ่งปันเพื่อนๆยังไงครับสอนยากไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็สอนไม่ยากครับอาหารฝรั่งมันมีพื้นฐานที่ทำง่ายอยู่แล้วครับมันไม่ซับซ้อนเหมือนอาหารไทยอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
เพื่อนก็ตอนนี้ก็ได้เรียนรู้กันทุกคนแล้วครับทำเป็นกันหมดทุกคนแล้ว
ครับ อ๋อ ครับผมโอ้ยก็วิชาที่ใช้ก็ยังเอ่อได้นำมาเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยเนาะพี่นะ
ใช่ครับ ครับผม
โอเคครับโอ้โหนี่สุดยอดแต่นี่ก็เป็นเฉพาะร้าน
ครับ ใช่ครับ
Cook and Coff ก็อยู่โซนนี้คนละโซน
Cook and Coff จะเป็นโซนนี้เป็นหลักถูกต้องพี่
ครับ อ๋อ ครับก็คือทุกเช้าพี่ๆน้องๆเขาก็ต้องตื่นมาเตรียม
ตั้งแต่เราลงเขามาเริ่มสตาร์ทงานเนี่ยประมาณตีห้าไม่เกินตีห้าครึ่ง
ครับ ครับอ๋อ
ก็จะเริ่มเตรียมอาหารแล้วครับแล้วอาหารที่ปรุงเสร็จก็จะใส่ถุงไว้ลักษณะนี้
ครับผม อ๋อครับก็เตรียมใส่ไว้เป็นชุดๆๆๆเดี๋ยวค่อยไปแยกจัดที่หน้าร้านอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับจะแบ่งเป็นชุดแล้วเราก็จะไป ไปจัดไปอุ่นกันที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งถูกต้องครับพี่
อ๋อโอ้ แล้วสูตรก็สูตรมาจากโรงแรมเลย
สูตรมาจากโรงแรมเลยไปฝึก
อ๋อรับผิดชอบสูตรไหนมาก่อนครับพี่
อาหารญี่ปุ่นแล้วก็อาหารไทยครับ
แล้วอยู่ที่นี่ได้ทำอะไรบ้างครับพี่
ก็จะรับอ่ารับผิดชอบในส่วนอาหารซูชิครับ
อ๋อ
ซูชิข้าวคลุกกะปิแล้วก็ซูชิข้าวผัดกุ้งครับ
ทำซูชิข้าวคลุกกะปิกับซูชิข้าวผัดกุ้ง
อ่าเป็นสูตร signature ของบางขวางครับ
อ๋อเป็น signature ที่นี่เลยพี่เป็นคนคิดต้นตำรับเลยป่ะครับ
ครับผม ครับผม
เฮ้ยจริงเหรอโหสุดยอดเลยอะพี่
ครับ ครับ
เฮ้ยรู้สึกไงบ้างเราแบบได้คิดเมนูไปขายข้างนอกให้คนมากินขายดีด้วยนะ
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกมีความภูมิใจให้แก่ทางเรือนจำครับที่ได้สร้างผลงานดีๆให้กับทางเรือนจำครับ
ครับ โอ้ ครับพี่ โอ้โห คือ แผนกเบเกอรี่นี่ต้องบอกว่าเดินผ่านมานะครับ ตอนแรกเห็นข้างหน้านึกว่าคนไม่เยอะ แต่ว่าพอเดินผ่านมาเรื่อยโอ้โห เหมือนกับว่าในในร้านเบเกอรี่ใหญ่ๆเลยนะครับ มีเครื่องอบตู้แช่อ่างสแตนเลสเตรียมผสมแป้งนวดแป้งอะไรนะครับ แล้วเข้ามาข้างในห้องในสุดนี่เป็นห้องแอร์รักษาอุณหภูมินะครับ มีพี่ๆน้องๆทำงานกันอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้นะครับวัตถุดิบทุกอย่างครับที่เตรียมจากด้านในเรือนจำนะครับ ก็พร้อมก็จะถูกคัดแยกใส่ถุงต่างๆนะครับ รวมกันไว้พี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้คุมก็จะทำหน้าที่ เข็นทุกอย่างเดี๋ยวจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นที่เป็นร้าน Cook and Coff ครับไปให้เจ้าหน้าที่ที่ตอนนี้ก็เปิดร้านเตรียมรอเพื่อที่จะรอจำหน่ายต่อไปครับ
สามร้อยยี่สิบเจ็ดครับ ครับผม
ถ้าโดยรวมๆน้องๆสิบกว่าคนยี่สิบคนที่ออกมาทำงานนี่โดยภาพรวมนี่พี่พี่มินพอใจไหมหรือว่าเห็นอะไรเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกก็มาก็คิดว่าน้องเอ๊ะคนนี้จะเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอแต่ละคนเข้าถูกจุดถูกอะไร
อ่า ครับ
ก็ทุกคนก็โอเคครับผมว่าโอเคมากเลยครับ
จุดเด่นที่เห็นชัดที่สุดเลยที่ทุกคนมีเหมือนกันนี่คือเรื่องอะไรพี่
การพัฒนา
อืม
การพัฒนาของน้องๆ
ครับ
คือจะไวมาก
อืมอืม
ก็เหมือนไวไวกว่าผมว่าไวกว่าปกติอ่ะเพราะว่าพบทุกคนต้อง
อืมอืม
ดึงพลังของตัวเองออกมาหน้าจุดหน้าจุดนี้
อืม
เพื่อที่ว่า จะปล่อยไปหรืออะไรเงี้ยทุกคนมีความหวังหมดพอทำจุดนี้ปุ๊บน้องก็จะมีปันผลมีรายได้
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนไปเป็นทุนตอนปล่อยไปเป็นทุนนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยัง
อืม
พอมีทุน
เงินที่ได้ให้ทิปได้ไหมครับ
ให้ทิปได้ครับแต่ว่าน้องก็มาเป็นทิปรวม
อ๋อเป็นทิปรวม
ใช่ครับทิปรวม
อ๋อจะมาหยอดหยอดที่ตู้ไม้อันนี้
ใช่ครับสิ้นเดือนมาก็มีคณะกรรมการมาเปิด
อ๋อ
ครับผมแล้วก็แบ่งให้น้องๆฝากบุ๊กเข้าไปครับผม
อ๋อ
โต๊ะสิบเก้าครับ ขนมจีนน้ำยาปูหนึ่งซีซ่าสลัดหนึ่งครับ ต่อด้วยโต๊ะสิบเจ็ดครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่าหนึ่งซูชิข้าวผัดกุ้งหนึ่งครับ แล้วตามด้วย โต๊ะสิบครับ
โอ้โห
สปาเกตตี้คาโบนาร่าสามครับผม
โอ้พี่ครับสั่งเป็นชุดเลยพี่
ครับ
ลูกค้าเยอะขนาดนั้นเหรอครับโอ้โห
ลูกค้าจะมาช่วงเที่ยงครับ
ครับ
วันธรรมดาลูกค้าจะเข้ามาประมาณช่วงเที่ยงเพราะมาทานกลางวันนะครับ
ครับ อ๋อ
ออเดอร์เราจะไหลมาเรื่อยๆครับผม
โอ้โหนี่บรรยากาศในห้องครัวนี่นะครับที่เตรียมอาหารเนี่ยนะครับ
ช่วงนี้มันก็จะ เร่งรีบวุ่นวายนิดนึงครับช่วงนี้ครับ
ครับ และอย่างน้องๆถามหน่อยน้องๆว่านี่ชายฉกรรจ์เหล่านี้นี่มีประสบการณ์ทำอาหารกันมาก่อนไหมเนี่ย
แทบจะไม่มีเลยครับมาเรียนรู้นับศูนย์ด้วยกันใหม่นับหนึ่งด้วยกันใหม่หมดเลยครับ
ครับ เริ่มด้วยกันใหม่
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งน้องๆเนี่ยครับ
อ๋อพี่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้คุม
ใช่ครับ
ก็ต้องมาช่วยเป็นกัปตันด้วย
ใช่ครับต้องปล่อยคิวครับไม่งั้นมันจะสับสนหมด
แบบมาเจอลูกค้าแบบเยอะๆสั่งนู่นสั่งนี่คนนั้นจะเอาอันนี้คนนี้ตามพิซซ่าคนนั้นจะขอน้ำเพิ่ม
เราก็ได้ฝึกความอดทนของน้องๆตรงนี้ด้วย
อ่าก็เป็นอีกวิชาการฝึกอืม
เพื่อพัฒนาเขาก่อนที่เขาจะออกไปใช้ชีวิตในสังคมเขาจะได้เรียนรู้ค่ะได้เรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่เคยคุ้นเคยครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆดีครับผม
ครับ เหรอ เหรอ กี่ถาดแล้วเนี่ยพี่วันนี้
ครับพี่ สามสิบแล้วพี่
สามสิบแล้วเหรอโอ้นี่แป๊บเดียวเที่ยงครึ่งนะครับก่อนหน้านี้เคยทำพิซซ่ามาก่อนป่ะเนี่ย
ครับผม ไม่เคยครับผมผม
แล้วใครสอนครับ
ผอครับผม
แล้วเป็นไงบ้างถามความรู้สึกหน่อยจากที่อยู่ข้างในมาหลายปีเนาะ
ครับผม
ได้มาอยู่เป็นเด็กขายพิซซ่าพิซซ่าบอยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีครับได้ฝึกวิชาชีพในตัวก่อนปล่อยครับผม
ครับ
อร่อยมากค่ะ รสชาติอาหารดีมากราคาก็ย่อมเยาค่ะ ราคาแบบแบบน่ารักเลยค่ะ ดีเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในส่วนนี้ถ้าเกิดเขาพ้นตรงนี้ไปแล้วเขาก็สามารถไปสร้างอาชีพให้ตัวเองได้ กลับออกไปทุกคนก็ได้ได้ใช้วิชาชีพที่ตัวเองได้ฝึกได้หัดก็สามารถสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวข้างนอกได้อะค่ะ
มาเหมือนมาให้กำลังใจ ก็มองว่าอย่างน้อยเขาออกไปเนี่ยเขาก็มีอาชีพที่สุจริตทำมีอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้
ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนะครับถ้าเป็นที่ร้านอื่นนี่พนักงานก็คงจะแยกย้ายกลับบ้านแต่ว่าที่นี่ เดี๋ยวพนักงานพี่ๆน้องๆทุกคนก็จะต้องผ่านการค้นตัวนะครับแล้วก็เรียงแถวเดินตามเจ้าหน้าที่ผู้คุมกลับข้ามไปฝั่งนู้นเข้าสู่รั้วเรือนจำนะครับกลับเข้าไปพักผ่อนนอนอยู่ในดินแดนที่เขาคุ้นเคยกันมาเป็นเวลานับสิบปีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างไปนอกเหนือจากความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็คงเป็นเรื่องของการกลับไปพร้อมกับการมีเป้าหมายว่าพรุ่งนี้จะตื่นขึ้นมาทำอะไรแล้วก็รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้เริ่มงานในพื้นที่ที่หนึ่งนะครับที่ให้โอกาสเขาแล้วก็ทำให้เขาได้มองเห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเองครับ จากที่เรือนจำกลางบางขวางนนทบุรีนะครับตอนนี้ผมเดินทางมาต่อที่จังหวัดราชบุรีจะพามาดูชีวิตของพี่ๆน้องๆที่เขาพ้นโทษออกมาแล้วนะครับแล้วก็มารวมตัวกันทำกิจการร้านอาหารชื่อว่าร้านเหล้าหลังกำแพงครับ
ตอนนั้น พี่ได้มีโอกาสเป็นจิตอาสาอยู่ที่เรือนจำกลางราชบุรีนะคะ
ครับผม
เป็นร้านฝึกอาชีพชื่อ
ครับ
Cook and Coff at ราชบุรีค่ะแล้วบังเอิญตอนนั้นน้องๆพ้นโทษพร้อมๆกันนะคะ
ครับ อืมครับ
ก็เลย พอพ้นโทษออกมาเนี่ยเป็นช่วงโควิดพอดี
ครับอ๋อ
ค่ะ พี่ก็เลยปรึกษากับท่านผู้บัญชาการเรือนจำตอนนั้น
ครับครับ
ท่านบอกว่าก็เป็นห่วงน้องๆว่าถ้าเกิดพ้นโทษออกมาแล้วมาเจอโควิดพอดี
อืม อ๋อ
จะจะเป็นยังไงเราควรจะมีที่ที่หนึ่งให้เขาได้แบบโชว์ฝีมือตรงนี้ไหมเป็นเวทีให้เขาแสดงฝีมือที่เขาได้ฝึกมาอย่างเต็มที่
อืม ครับ ครับ อืม
ตอนที่เราอยู่ข้างในกัน
ครับ
นะคะพี่ก็เลยหาพื้นที่ที่หนึ่ง ก็เลยมาเจอตรงนี้ค่ะค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งเจ้าของที่ก็ใจดีมากลดราคาค่าเช่าให้เราครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ พี่ว่า ตอนนี้น้องๆเนี่ยได้รับโอกาสมากขึ้นค่ะ
อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะอย่างเช่นน้องๆที่ร้านที่มาทำงานที่ร้านเนี่ยที่เป็นนักร้องอะนะคะ
ครับ อา ครับ
ช่วงกลางวันเนี่ยน้องทำงานที่ร้านเราตอนเย็นก็
ครับ
มีโรงแรมบางโรงแรมที่ให้โอกาส
อ๋อ
น้องๆนะคะก็มาติดต่อน้องๆก็ไปร้องเพลงที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ถือว่าสังคมให้การยอมรับ
มากขึ้น
มากขึ้นให้โอกาส
ค่ะดีขึ้นค่ะ
อืมครับ เป็นยังไงบ้างครับชงที่ร้านเหล้ากับชงที่ Cook and Coff ต่างกันไหมครับ
ก็เป็นความรู้สึกที่ต่างกัน เพราะว่า อยู่ที่ร้านเหล้าเราไม่ได้เป็นนักโทษครับ
อ๋อ
แต่อยู่ที่ Cook and Coff เรายังเป็นผู้ต้องขังหรือเป็นนักโทษอยู่ คนเราจะหาที่มีความสุขสักที่หนึ่งมัน
ครับ
ยากนะครับ
ครับ
แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อ เพื่อตัวเราเองมันก็ยากนะครับ
อา อา
เพราะผมรอบแรกผมก็ คิดว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วนะครับ
ครับ
แต่ไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่า ไม่มีอะไรรองรับเราเลย เป็นเหมือนกับทางเลือกที่เราดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา ก็กลับไปสู่ใน
วังวนเดิมอาครับ
สภาพเดิมวังวนเดิม แต่พอมีร้านเหล้าหลังกำแพง
อา
มันทำให้ความรู้สึกของของเราเหมือน คนที่ไม่ทอดทิ้งกัน
อา
เราอยู่กันแบบเป็นครอบครัวครับ
ครับ
เราพ้นโทษออกมา เมื่อก่อนเราอาจจะไม่มีวิชา แต่ตอนนี้เรามีวิชาเยอะแยะ
ครับ อืม
วิชาที่เราเรียนรู้มาจากข้างในล้วนๆอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ ไม่อดตายอ่ะ
อ๋อ
มันก็ดิ้นรนได้ครับ
ครับ
เพื่อไม่ให้ครอบครัวเราต้องมานั่งเสียใจภายหลังมากกว่า
อืม ครับ
ได้
ตอนนี้กำลังวุ่นเลยเพราะว่าลูกค้าเข้าเยอะนะครับ
อันนี้กำลังทำข้าวอันนี้เป็นข้าวคลุกกะปิ
ตำแหน่งอะไรในร้าน
ทำอาหารก็ได้แล้วก็ไปชงกาแฟก็ได้ค่ะ
อ๋อสองอย่างนี้วิชาได้มาจากไหนครับ
ได้มาจากในคุก
ได้มาจากใน
ได้มาจากตอนอยู่เรือนจำอยู่ที่ร้าน
อ๋อ
Cook&Coff ค่ะ
โอเค อ๋อ
แต่ปกติตอน ตอนอยู่ข้างนอกก็ไม่ไม่ใช่ไม่มีความรู้
แล้วก่อนหน้านั้นได้ขายอาหารขายอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะขายยา
แล้วทำอะไร ขายยา ทำอยู่นานไหมที่ร้าน Cook&Coff ครับ
<laughs> ก็ประมาณสองปี
สองปีเลยเหรอ แล้วสองปีนี้พอมีสตางค์เก็บบ้างไหม
ก็คือว่าตอนเราออกมาเราไม่มีอะไรเลยอ่ะเราก็ได้มีรถคันหนึ่งก็ได้ผ่อนรถมาได้มีผ่อนโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เงินที่เราทำงานปันผลก็ได้เยอะอยู่ค่ะ
ที่ อ่า โอ้การให้พื้นที่เตรียมพร้อมก่อนที่จะออกมาสู่โลกจริงๆเนี่ยมันมันสำคัญไหม
อ๋อหนูว่าดีค่ะเพราะว่าทุกคนจะได้มีอาชีพจะได้เหมือนว่าอย่างน้อยเราก็ออกมาเจอผู้คนจริงๆใช่ไหมคะก็เหมือนเราออกมาเรียนรู้โลกภายโลกโลกโลกจริงๆแต่บางคนออกมาอย่างเงี้ยเราที่เราไม่ได้ออกมาตรงนั้นก่อนเงี้ยออกมาเลยเงี้ยมันจะรู้สึกเคว้งคว้างนะ
เออ เออเออเออ เออ ครับ
เหมือนกับเราได้มีโอกาสมาซ้อมก่อนที่เราจะ
ครับ
ปล่อยตัว
ครับ
มีโอกาสได้เรียนรู้
ครับ
ได้เจอกับสังคมก่อนได้เจอผู้คนสังคมปัจจุบันนี้เออเขาให้โอกาสสังคมสังคมปัจจุบันยอมรับตอนนี้ผมผมปล่อยมาแล้วผมก็ทำงานเกี่ยวกับหลังกำแพงเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ผมไปเล่นที่ไหนก็มีแต่คนให้โอกาสพวกผม
ครับ
ผมคิดว่าจริงๆอะนะครับ สิ่งที่ผู้ต้องขังทุกคนคิด นะครับหรือว่า ผู้บริหารงานเรือนจำทุกคนคิดนะครับ
ครับ
เราก็พยายามที่จะสร้าง โอกาสให้กับผู้ต้องขัง
ครับ
นะครับส่วนของผมเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นงานคืนสังคมทางอ้อม
อืม
นะครับเพราะสิ่งที่ผมบอกน้องๆก็คืออย่ากลับไปกระทำความผิดอีกผมไม่ได้ห่วงน้องมากกว่าห่วงเหยื่อผมมองว่าความความสงบสุขเรียบร้อยของสังคม
ครับ
ที่อาจจะเกิดจากพวกนี้ ถ้าว่าเราตัดมันได้
ครับ
ลดวงจรการกระทำผิดซ้ำได้
ครับ
สังคมมันก็สงบสุขขึ้นมาอีกส่วนหนึ่ง
อืม
AMARIN TV.